มาต่อกันที่ข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 จงหาค่า n ค่า n เนาะ ค่า n ในแต่ละข้อเมื่อกำหนดลำดับเลขคณิตให้ ข้อ 1 กำหนดลำดับเลขคณิตเป็น 2 5 8 เราก็รู้แล้วที่รู้แน่ๆเลยคือ a 1เป็น 2 d เป็น 5 ลบ 2 ก็เท่ากับ 3 แล้วที่สำคัญคือโจทย์กำหนดให้ an เท่ากับ 131 จากสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1คูณ d an ก็คือ 131 เท่ากับ a 1เป็น 2 บวก n ไม่รู้เราต้องการหา d เป็น 3 131 ลบ 2 ก็ได้ 129 เท่ากับ n ลบ 1 แล้วก็คูณ 3 ย้าย 3 ไปหาร 3 4 12 3 3 9 เท่ากับ n ลบ 1 n เดียวก็เลยเท่ากับ 43 บวก 1 นั่นก็คือ 44 นั่นเองค่ะ เนาะ ง่ายๆ ต่อไป ลำดับคือ 19 14 9 ฉะนั้นรู้ a 1คือ 19 รู้ d ก็คือ 14 นะ พจน์หลัง ลบพจน์หน้า 14 ลบ 19 เท่ากับลบ 5 ที่สำคัญโจทย์กำหนดให้ an เท่ากับลบ105ลบ251 นะคะ โทษที ลบ251 แล้วก็มาใส่สูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1คูณ d ลบ251 ก็เท่ากับ 19 บวก n ลบ 1คูณลบ 5 ย้าย19 ไปลบนะคะ ก็จะได้ลบ270 เท่ากับ n ลบ 1คูณกับลบ 5 ย้ายลบ 5 ไปหาร แบบนี้ก็จะได้เป็น 54 เท่ากับ n ลบ 1 n ก็เลยเท่ากับ 55 นั่นเอง เนาะ ยังง่ายอยู่ ต่อไป ลำดับเลขคณิตคือ ลบ 21 ลบ 10 แล้วก็มาเป็น 1 เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาดูซิ a 1เป็นอะไร a 1เท่ากับลบ21 d เท่ากับหลังลบหน้า หลังเป็นลบ10ลบด้วยหน้าเป็นลบ21ก็เท่ากับลบ10บวก21ก็คือ11นั่นเองนะคะ11 d เป็น11เพราะฉะนั้นกลับมาใส่สูตรอย่าลืมว่าโจทย์กำหนด an มาให้ด้วย an เป็น 2179 กลับมาดูที่สูตรค่ะ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d an คือ 2179 เท่ากับ a 1คือลบ21บวก n ลบ1คูณ d เป็น11ย้าย21ไปบวกจะได้ 2,200 นะคะ เท่ากับ n ลบ1คูณ11อย่าลืมวงเล็บด้วยนะ ย้าย11ไปหารค่ะ 2,200 หาร11เท่ากับ n ลบ1ก็จะได้11 1 11 11 2 22 200เท่ากับ n ลบ1 n เดียวก็เลยเท่ากับ201นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อถัดไป ข้อถัดไป โจทย์กำหนดให้ลำดับเลขคณิตคือ m 5m 6m บวก9และให้ an เป็น 1203 นักเรียนจะเห็นว่าพจน์หลัง 5m ลบ m ได้ 4m ถูกไหมคะ และ 6m ลบ 6m บวก9ลบ 5m เนี่ยได้ m บวก9แปลว่าถ้ามีพจน์ถัดไป นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่ามันต้องบวก m มันต้องบวกไปอีก m เท่าไหร่ไม่รู้ ต้องบวกไปอีก m เท่าไหร่ไม่รู้ ต้องมี m แน่ๆถูกไหมคะ แต่สังเกตว่าพจน์ที่โจทย์กำหนดมาให้ an เนี่ยไม่มี m มันควรจะเป็นพันอะไรสักอย่าง m แล้วก็บวกอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมคะ แต่ที่โจทย์กำหนดให้มาเนี่ยไม่มี m แสดงว่าเราต้องแก้โจทย์หา m ก่อนเนาะ ที่สำคัญที่นักเรียนสังเกตคือผลต่างเลขคณิตไม่เท่ากันเห็นไหมคะ 4m ไม่เท่ากับ m บวก9แปลว่าเราต้องแก้ m ก่อนเนาะ มาดูกันว่าทำยังไง ขั้นแรกนะคะ โจทย์กำหนดให้ a 1เท่ากับ m a 2เท่ากับ 5m เพราะฉะนั้น d แรกครูกำหนดให้เป็น d 1ก็เท่ากับ 5m ลบ m เท่ากับ 4m ต่อไปโจทย์กำหนดให้ a 3เท่ากับ 6m บวก 9 ครูก็ให้ d ที่ 2เท่ากับ 6m บวก 9 ลบ 5m ก็จะได้เป็น m บวก 9 นักเรียนก็จะต้องสังเกตเห็นแล้วล่ะว่า d 1กับ d 2เนี่ยมันเท่ากัน d 1ต้องเท่ากับ d 2เพราะมันเป็นสมบัติของลำดับเลขคณิตถูกไหมคะ เมื่อ d 1เท่ากับ d 2แล้ว เราก็จะได้ว่า 4m เท่ากับ m บวก 9 3m ก็เลยเท่ากับ 9 m เดียวก็เลยเท่ากับ 3 เพราะฉะนั้น a 1เท่ากับ m เราก็รู้แล้วว่ามันเท่ากับ 3 เนาะ จะได้ว่า a 1เท่ากับ m เท่ากับ 3 เมื่อเราได้ a 1แล้วเราได้ d ด้วยไหมคะ d คือแทนลงใน d 1หรือ d 2ก็ได้นะคะ ให้ค่าเหมือนกันนะ d คือ 4m ก็เท่ากับ4คูณ3เท่ากับ 12 พอได้แบบนี้แล้วเราก็กลับมาเข้าสูตรของเราเหมือนเดิมค่ะ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d an โจทย์กำหนดให้เป็น 1203 a 1คือ 3 บวก n ลบ1คูณ 12 1200 เท่ากับ n ลบ1คูณ 12 ย้าย 12 ไปหารก็ได้เท่ากับ 100 เท่ากับ n ลบ1 n เดียวก็เลยเท่ากับ 101 นั่นเองนะ โอเค